สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook และ Socialcam นะคะ พร้อมกับ YouTube ด้วยนะคะ เพราะว่ามีคนใน YouTube ก็แบบมาจาก YouTube นะอะไรอย่างงี้เนาะก็เดี๋ยวจะครบ 5,000 แล้ว เดี๋ยวจะมีอะไรแบบแปลกๆเนาะเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์เพื่อนที่เขาทำศัลยกรรมแน่นอะไรอย่างงี้เนาะไม่รู้เขาจะกล้าออกคลิปหรือเปล่านะเขาเป็นคนขี้อายนิดนึง แล้วก็ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทำการแต่งหน้าเกี่ยวกับ วาเลนไทน์ซึ่งของน้องเกดจะมี 3 คลิป 3 ระดับ อันนี้เป็นวันนี้นะ คลิปนี้เป็นเลเวล1ก็คือแบบบางๆเบาๆใสๆ คลิปพรุ่งนี้เป็นเลเวล2ซึ่งแบบเป็นแบบธรรมดาโอเคแบบ ทุกคนอาจจะทำได้แต่เลเวล1อาจจะต้องผิวดีนิดนึงเลเวล2ทุกคนทำได้เลเวล3คือแบบเด็ดดวงอะคือแบบกะว่าแบบไม่มีแฟนอะไม่เอาอะทำไมอะเชิดอะอะไรอย่างงี้เนาะแต่เลเวล1คือแบบมีแฟนแล้วสวยๆเลเวล2ก็คือแบบกำลังหาอยู่อะไรอย่างงี้เนาะโอเคค่ะ ก็มาเริ่มที่primer นะคะ primer อันนี้ ของBeauty Cottage ไม่ต้องทาเยอะ เพราะใช้นิดเดียวก็ทั่วหน้าแล้ว น้องเกดจะไม่หยุดแล้ว เพราะพอน้องเกดหยุดปุ๊บเกิดเรื่องนะคะ จากนั้นน้องเกดจะใช้ อันนี้ค่ะ Lovely Base นะคะของ The Face Shop เราไม่ใช้ผลิตภัณฑ์เดียวกันหรอก แต่ว่าตอนนี้ช่วงนี้เขา get feel ไหมว่าเรา เห่อของใหม่ แล้วก็จะใช้มัน แล้วก็ทุกคนจะได้แบบตัดสินใจว่าแบบจะซื้อดีไหมหรืออะไรยังไงเนาะ เพราะอย่างทุกอย่างมันมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียเนาะ อย่างใครที่ผิวหน้าดีมากๆ หรือแบบ ต้องการคำว่า make up no make up อะไรอย่างงี้เนาะ แนะนำที่มันเป็น Beauty Cottage เลยดีกว่า เพราะว่าของเขาจะบางเบามาก ต่อมาค่ะ BB บางเบาอีกเช่นเดียวกัน เป็นบางเบาแล้วก็ไม่ค่อยปกปิดนะคะ จะให้เป็นความกระจ่างใสเสียมากกว่า เนาะ ต่อมาค่ะ คอนซีลเลอร์ ซึ่งคอนซีลเลอร์อันนี้มันจะเหมือนเดิมค่ะ ก็คือไม่ค่อยปกปิด แล้วก็ให้ ความเป็นธรรมชาติ Beauty Cottage คือเขาจะเน้นเกี่ยวกับความเป็นธรรมชาติ แล้วก็แบบ ผิวขาวใสสุขภาพดีมาจากเหมือนแบบมาจากด้านในอะเนาะ เขาจะไม่เน้นแบบขาวหนาโบะหรือว่าแบบอะไรอย่างงี้เนาะ คนที่แบบชอบแบบธรรมชาติ แล้วก็อะไรที่ไม่เยอะ แล้วก็เบาสบายหน้า นี่คือคำตอบของคุณ ว่าคุณควรใช้อะไร นะคะ ต่อมาค่ะ น้องเกดจะใช้แป้งของ Beauty Cottage เหมือนกันนะคะ เป็นแป้งพับ ดูเลยบางเบามาก ดูดิ บางเบาเห็นป่าวว่ามันเห็นเนื้อ BB เนื้อแบบ ของเราอะไรอย่างงี้เนาะ อาจสังเกตจากไฟน้องเกดยังชัดเจนอยู่เลยเห็นไหม แต่งหน้าหนาไม่หนาดูได้เลยอ่ะดูสิเห็นไหมไฟก็ยังเห็นอยู่เลย แล้วก็แบบ ไม่ได้แบบปิดเยอะอะเห็นป่ะไฟยังชัดอยู่เลยเนาะ ดูดิเห็นไหม ซึ่งน้องเกดจะชอบมากเลยอะเพราะมันแบบบางเบาให้ความที่แบบเป็นธรรมะอะเข้าใจไหม get feel เนาะ อ่ะเสร็จปุ๊บเรามาเขียนคิ้วกันเขียนคิ้ววันนี้นะคะขอใช้เป็น มิสทีน อันนี้ Secret Eyebrow นะคะใช้สีนี้ผสมกับสีนี้สองสีนี้ <laughs> นะคะกับแป้งหัวตัดนะคะ ไม่อยากหยุดเลยเพราะว่าพอหยุดปุ๊บมันค้างเติ่งอะแล้วแบบเดี๋ยวน้องเกดจะแต่งให้ดูไม่ทันแน่เลยอะ อ่ะ เดี๋ยวเขียนให้ดูคร่าวๆแบบนี้เนาะเดี๋ยวขอหยุดแป๊บหนึ่งขอให้ภาวนาก่อนขอให้คลิปมันไม่กระตุกเนาะ เบื่อมากเวลาคลิปกระตุกอะ อ่ะ ประมาณนี้เสร็จแล้วก็ปัดมาสคาร่าคิ้วด้วยของ อันนี้ อะไรซีเวนาคัลเลอร์สีน้ำตาลอ่อน แล้วก็เติมหางเขาอีกหน่อย หลังจากที่เราลง primer ของ E2D ไปแล้วนะคะ วันนี้น้องเกดจะใช้ palette อันนี้ของBeauty Cottage นึกชื่อนานเหลือเกินนะคะ วันนี้ normal normal นะคะ จะใช้เป็นสี3สี matte อันนี้นะคะ ก็มันจะแบ่งเป็นล็อกๆให้เราแล้วเรียบร้อยนะ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะฉีกกฎได้นะคะ mix and match ได้ตามสบาย น้องเกดก็จะใช้สี น้ำตาลอ่อนตรงกลางนี้นะคะ เหมือนเดิมป้ายลงไปทั้งหมดเลย มันจะเป็นอะไรที่แบบธรรมชาตินิดนึงอะ แต่ก็ไม่เชิงที่แบบไม่รู้เลยว่าแต่งเราแต่งแต่ว่าเราแต่งให้แบบ ดูดีในระดับหนึ่งอะ get เนาะ get feel เนาะ เดี๋ยวนี้ติดคำบ้าบออะไรจากเพื่อนมาก็ไม่รู้อ่ะ เพื่อนปั่นหัว ต่อมานะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มใน palette ของเขาอันนี้เนาะ เฮ้ยมันคุ้มนะกับการที่แบบเราจะหาอายแชโดว์โอ้โหดูสิ นิดเดียวสีเข้มปิดเลย กับการมันคุ้มกับการที่เราจะหาอายแชโดว์ดีๆไว้สักอันหนึ่งอะ เออ เราดูดิสีแน่นมากอะ โมหรือเปล่าดูได้ละกันเนาะ แน่นจัง แน่นจุงเบย แต่อันนี้หน่อยดีกว่า แต่สีกลางแล้ว blend เอาเลย สีแน่นจุง ต่อมาค่ะ สีที่เป็นสีขาว สีเนื้อเนาะไม่ใช่สีขาวหรอกของเขาอันนี้เนาะ เป็นตัวเก็บ เขาก็ได้อะไรที่แบบค่อนข้างที่จะธรรมชาตินิดนึง เก๋ว่ะ ต่อมานะคะ อายไลเนอร์วันนี้ เป็นตัวเด็ดดวงแล้วก็เพิ่งได้มาใหม่ อ้าวหายไปไหนแล้ว นี่ มันเป็นของ Beauty Licious อะตัวเอง เคยดูโมเมพาเพลินใช่ปะ แล้วเขาแบบเขารักตัวนี้มากอะ เออ เราก็เลยไปสอยตามเขามา ซึ่งเป็นหัวแบบนี้เหมือนกัน เป็นหัวแบบ เป็นหัวพู่กันแบบนี้เนาะ แล้วกรีดให้ดู เส้นเล็ก เส้นคม แล้วก็แบบ ดูดิ เออ ไปเนาะ เดี๋ยวไปกรีดข้างนึงก่อนนะ เย้สวยปะ เส้นมันคมแล้วเส้นมันเล็กมากอ่ะ อันเนี้ยดูหัวดิ ไปซื้อได้นะ Beauty Richest อันนี้มันเลิศจริงๆอ่ะ เซ็นตามเซ็นทรัลอ่ะ เออ น้องเกดไปซื้อที่เซ็นทรัลมา เลิศเลิศแบบ เลิศลืมอ่ะ เออ อันเนี้ย เฮ้ย มันเจ๋งจริงอ่ะ ดูดิ แล้วแบบ มันตาม liner อ่ะ ต่อมาค่ะ ก็ inliner ของจอร์ดาน่าเนาะ เดี๋ยวเราจะมาสอนคลิปกรีดอายไลเนอร์สำหรับในโอกาสต่างๆละกัน แล้วก็ต่อมาใต้ตานะคะ ไหนบอกเบาๆไง สีขาวนะคะ ดินสอ อะไรก็ได้ค่ะ มันเลิศจริงๆว่ะอันเนี้ย เออ ดีอ่ะ Beauty Licious ต่อมานะคะเป็นอายไลเนอร์กากเพชร ซึ่งเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้อะ ต่อให้เราแต่งตาเบายังไงอะ อายไลเนอร์กากเพชรก็ต้องมา นี่เป็นความคิดของเกณฑ์นะ ว่าแบบ ไม่รู้ว่าต่อให้แต่งเบายังไง ก็ต้องมีอายไลเนอร์กากเพชร เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้จริงๆเลยนะ ต่อมานะเป็นปัดแก้ม อุ้ย11 นาทีแล้ว ปัดแก้มวันนี้ใช้ของอะไรดี ปัดแก้มวันนี้ใช้ของ Intuit นะคะ สี เบอร์3นะคะ สีปาล์มเพียร์อะไรเนี่ยแหละ อันนี้นะ นะคะ เดี๋ยวไปปัดก่อนเนาะ ตอนต่อมาค่ะ Beauty Cottage ที่เป็นไอ้นี่ตัวไฮไลท์แล้วก็ตัว bronzer น้องเกดใช้ตัว bronzer น้องเกดชอบตัว bronzer ของอันนี้นะ ดูดิสีเข้มชัดเจนอะ แล้วเดี๋ยวเราไป blend เอามันจะง่ายกว่าที่แบบเข้าใจ feel ที่เราเติมน้อยๆแล้วเราออกจากบ้านปะ ดูดิสีชัดมาก เอาเป็นทำเป็นอายแชโดว์ก็ได้นะเนี่ย blend ต่อมาค่ะ ตัวไฮไลท์ของเขานะ น้องเกดจะเอามาสไลด์ตรงนี้ ใครที่อยากได้ความ glow เชิญ อันนี้จริงๆ เฮ้ยรู้สึกคุ้มค่ากับการซื้อมาว่าแบบ ซื้อมาถูกสิ่ง ซื้อมาถูกหลัก เสร็จแล้วเราก็มาทาลิปสติก อุ้ย13 นาทีแล้วเหรอ ลิปสติกวันนี้เราใช้แบบ สี เอ๊ะอยู่ไหนนะ จะใช้2สีค่ะ คือสีเบอร์5นี่เบอร์5นี้ นะคะ เบอร์5ของ Beauty Cottage ลักษณะออกเป็นอย่างนี้ น้ำตาลส้มๆ จากนั้น ใช้สีเบอร์6 complete look แล้ว นะคะ หน้าแบบโกโก้ใสๆ แล้วก็แบบ สุขภาพดี แต่ว่าก็ดูออกว่าแต่ง อันนี้เป็นแบบขั้น soft level 1ของน้องเกด โอเคค่ะ คลิปนี้ถ้าทางจะยาวเกินไปมากแล้วนะคะ บ๊ายบาย